สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับฟิล์มอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะมาทำข้อสอบข้อนี้กันเลยค่ะ ข้อสอบข้อนี้เขาถามว่าวัสดุในข้อใดที่เกิดสนิมได้เรามาดู choice ในข้อ4กันก่อนเลยค่ะ choice ในข้อ4เขาบอกว่ากระดาษ กระดาษนั้นเกิดสนิมได้ไหมคะไม่ได้นะคะ เพราะว่าเกิดจากการนำเนื้อกระดาษที่ได้จากเยื่อใยของพืชนั่นเองค่ะเราตัด choice ข้อที่4ทิ้งเลยค่ะ ต่อไป choice ข้อที่3 choice ข้อที่3เขาบอกว่ายาง ยางนั้นเกิดสนิมได้ไหมคะไม่ได้นะคะ เพราะว่ายางธรรมชาติที่ได้จากการกรีดต้นยางพารานั่นเองค่ะเกิดจากสนิมไม่ได้นะคะ ตัด choice ข้อนี้ทิ้งเลยค่ะ ต่อไป choice ข้อที่2เขาบอกว่าแก้ว แก้วนั้นเป็นวัสดุที่ได้จากซิลิกา ซึ่งอยู่ในทรายเนื้อละเอียดผสมกับสารเคมีข้อนี้ไม่ใช่นะคะ ตัดทิ้งเลยค่ะ ต่อไปข้อที่1เขาบอกว่าเหล็ก จะบอกก่อนเลยนะคะว่าสนิมคือการผุร่อนของเหล็ก หรือโลหะชนิดอื่น ๆ เกิดจากการที่ผิวของเหล็กทำปฏิกิริยาที่ผิวของเหล็กทำขออภัยนะคะ เกิดจากที่ผิวของเหล็กทำปฏิกิริยากับออกซิเจน และความชื้นในอากาศหรือในน้ำนั่นเองค่ะ ข้อนี้ถูกต้องค่ะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ